สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford ออโตแกลเลอรี่ วันนี้นะครับผมมีกระบะเรนเจอร์นะครับเป็นรุ่น XL Plus Sport นะครับตัวนี้จะเป็นแคปยกสูงตัวใหม่ปี 2021 นะครับราคาขายเพียง 692,000 บาทนะครับ ตัวรุ่น XL Plus Sport ตัวนี้นะครับจะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะครับ160 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามี เจ้าของแล้วนะครับเป็นรถของน้องสาวิตรีแล้วก็น้องโจ้นะครับอยู่อำเภอชุมพวงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปส่งรถให้น้องโจ้นะครับตรงกับวันแม่พอดีนะครับลูกค้าท่านนี้ก็จองออนไลน์มานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่ารุ่น XL Plus Sport นะครับมี4สีให้เลือกนะครับมีสีดำสีดำก็คือตัวนี้นะครับสีบรอนซ์เงินสีขาวสีแดงนะครับ4สีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับคันนี้แต่งหน้าแบบ F150 นะครับ ตัว F150 ก็จะมีตัวกระจังหน้านะครับแบบนี้นะครับกระจังหน้าแบบนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัว FORD คันนี้เลือกใช้เป็นสีดำนะครับตัว FORD ลูกค้าเลือกทำสีได้นะครับ แล้วก็ไฟ อันนี้จะเป็นไฟแบบเต็มช่องนะครับ จะเป็นไฟเต็มช่องแบบ3ดวงจะมีไฟเต็มช่องไฟสิวเงี้ยครับลูกค้าก็เลือกได้นะครับ ตัวหน้า F150 นะครับก็จะมีตัว ไฟ C แบบนี้ครับ อันนี้คือไฟ C มันจะมากับชุดหน้า F นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกรุ่น XL Plus Sport นะครับรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกจากโรงงานมานะครับอันนี้เป็นของแต่งเพิ่มเติมนะครับที่ผมแต่งให้ลูกค้า ตัวชุดสี ของตัวหน้า F150 ก็จะเป็นสีดำเงาตัวรถนะครับแล้วก็ตัดดำด้านแล้วก็ด้านล่างจะเป็นสีบรอนซ์เงิน ตัวสีบรอนซ์เงินด้านล่างลูกค้าก็เลือกทำสีได้เช่นกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะครับผมใช้โคมไฟหน้าของเดิมนะครับ ของเดิมโรงงานนะ อัปเกรดแบบเต็มระบบเป็นแบบมัสแตงนะครับ ก็จะมีตัว ครีบฉลามแบบนี้ครับครีบมัสแตงก็จะมีครีบมัสแตงแบบนี้นะครับ3ครีบนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ daylight ในตัวนะครับ แล้วก็เส้นเม็ดไข่ปลาแบบนี้นะครับ ก็เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ daylight เช่นกันนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟฉุกเฉินนะ มันก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว นี้ครับรุ่น XL Passport อ่ะมันไม่มีลูกแก้วนะครับ อันนี้เราอัปเกรดลูกแก้วเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ด้านในเราเปลี่ยนหลอดเป็นสีน้ำเงินนะครับ ที่เราเรียกกันก็คือ Blue eye นะครับ ตัวหลอดด้านในนะครับ มีให้เลือกหลายสีนะครับ ลูกค้าเลือกได้สีแดงน้ำเงินเขียวนะครับ แล้วก็วงแหวนนะครับ วงแหวนตัวนี้ นี่ คันนี้เลือกใช้เป็นแบบวงแหวนเหลี่ยมนะ วงแหวนมี 2 แบบมีกลมกับเหลี่ยมนะครับ เลือกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมของด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูที่ตัวสกู๊ปนะครับ ที่เลือกใช้คันนี้เป็นสกู๊ปแรดนะครับ เป็นสีดำเงา นี่ สกู๊ปก็จะเป็นดำเงาแบบนี้นะครับ ดำเงาตัวรถนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวโลโก้แรดตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับ เป็นสีเดียวตัวรถ ตัวโลโก้แรดลูกค้าเลือกทำสีได้นะครับ นี่ เป็นไงครับ หน้า F150 นะครับ สไตล์แบบดำๆนะครับ ถัดมานะครับก็ ด้านข้างก็มีซุ้มล้อผมลืมบอกนี่ ไฟหน้าผมใส่ตัวชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยนะ เป็นสีดำด้านนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อประมาณ 6 นิ้วนะ นี่ซุ้มล้อประมาณ 6 นิ้วนะครับ คันนี้เจาะใส่หมุดนะครับ เจาะลงที่ตัวซุ้มนะครับ ไม่ได้เจาะตัวถังนะครับ ลูกค้าเลือกได้นะครับ ซุ้มล้อใส่หมุดก็ได้ ไม่ใส่หมุดก็ได้นะครับ สวยทั้ง2แบบนะครับ ถัดมาที่ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเดิมๆนะครับของรุ่น XL Passport นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นแม็ก 17 นิ้วเหมือนกับรุ่น XLT นะครับ เดิมๆ standard นะครับ คันนี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็นลายดอกไม้นะครับ นี่เป็นลายดอกไม้แบบนี้เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ขอบมันจะเป็น billing สีเงินนะครับ คันนี้นะครับเป็นยาง BF นี่ คันนี้นะครับแม็กดอกไม้ขอบ 16 นะ รัดด้วยยาง BF เป็น BF All Terrain นะครับ เป็น T ทับ A นะครับ แล้วก็เป็นตัว KO2 นะครับ ขนาดยางนะครับอยู่ที่ 265 70 ขอบ 16 นะครับ คันนี้ใส่ไซส์ยางมาตรฐานนะครับ 265 70 ขอบ 16 นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ 75 ปุ๊บมันเต็มซุ้มนะครับ รถแคปใส่ไม่ค่อยสวย มันใหญ่เกิน นะครับ นี่ ตัวนี้ยางก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า BF นะครับ วิ่งดีทั้งทางเรียบและลูกรังนะครับ แล้วก็ได้ดอกยางออฟโรดแบบนี้เลยครับ นี่สวยๆเลยครับ อายุการใช้งานก็นานนะครับ ตัว BF ถัดมาที่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างอยู่ตรงโลโก้แก้มนะครับ แล้วก็จะมีตัวบอกขนาดตัวนี้นะครับ 2.2 ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะครับ แล้วก็ 6 สปีดคือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดของรถรุ่นนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ รุ่น XL Plus Sport นะครับ จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ มันจะไม่เหมือน XLT นะ แล้วก็ถัดมาที่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ราวหลังคาที่เลือกใช้ก็เป็นสีดำด้านนะครับ ราวหลังคา มี 2 สีให้เลือก มีสีดำด้านและบรอนซ์เงินนะครับ 2 สีเลือกได้นะครับ กันสาด4ชิ้นนะครับ ทั้งประตูคู่หน้าและคู่แคปนะครับ แล้วก็ถัดมาตัวมือเปิดแบบนี้ครับ มือเปิดเนี่ยมันจะเป็นสี ดำด้านเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวกระจกนะ อันนี้คือของเดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้ครอบนะครับ อันนี้ใส่แค่ตัวกันรอยแบบนี้นะครับ ตัวกันรอยนะครับ ใช้งานได้จริงๆนะเนี่ยดูจากการใช้งานถ้าไม่ใส่นะครับรถเป็นรอยแน่นอนรถสีดำด้วย ถัดมาบันไดข้างครับ รุ่น รถฟอร์ดละกัน รถฟอร์ดตัวสูงนะครับ ยกเว้นหัวเดี่ยวนะ ยกเว้นหัวเดี่ยว 4x4 นะครับ เนี่ยมันจะมีบันไดแบบนี้มาทุกคันนะครับ เป็นบันไดข้างนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของแต่งนะครับ อันนี้คือของเดิมนะครับ ถ้าเป็นตอนเดียว 4x4 จะไม่มีบันไดข้าง อันนี้คือของเดิมนะครับ แข็งแรงนะครับ ถัดมา roll bar ที่เลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น Outlander นะครับ เป็นรุ่นงานทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ผูกสัมภาระได้นะครับ มีหูผูกทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีขารองรับสำหรับลูกค้าที่เป็นสายแคมปิ้งใส่ถาดบนได้นี่มันจะมีขารับนะครับ แล้วก็จะมีข้อฝาถังกันรอยแบบนี้ให้นะครับ ตัวรถยนต์ฟอร์ดนะครับ ตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เติม B20 ได้นะครับ นี่มีสติกเกอร์การันตีมาจากโรงงานแล้วนะครับ รองรับ B20 นะครับ เติมได้นะครับ นี่ ซุ้มล้อหลังกับล้อซุ้มล้อหลังกับซุ้มหน้าเท่ากันนะครับ สเปคล้อยางเหมือนกันนะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวครอบไฟท้ายแบบนี้ครับ แบ่งช่องไฟชัดเจน ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ด้านท้ายก็จะมีเสริมรอยนิดนึงด้วยสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์เรนเจอร์พร้อมรอยเล็บข่วนแบบนี้นะครับ เป็นสีเทาเข้ม แล้วก็มีกันรอยฝาท้ายแบบนี้นะครับ พร้อมปลายดาบ นี่ อันนี้ก็คือของที่เราแต่งเข้าไปนะครับสติกเกอร์ตัวนี้ก็คือของเดิม กันชนท้ายของเดิมก็เป็นกรอบพลาสติกสีดำนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นของ Outlander นะครับ เป็นรุ่นงานทั่วไปนะครับ มีหูลากสีแดงให้นะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนมีครบนะครับ แล้วก็ตีโลโก้เป็น Outlander นะครับกันชนท้ายกับ roll bar อันนี้มันเข้าเซตกันนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ภายในกระบะท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ คันนี้มีเสริมตัวช่วยผ่อนแรงฝาท้าย เหมือน Wildtrak นะนี่เป็นเหล็กเส้นๆแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้งานได้จริงๆนะ อันนี้ก็เบานะครับ เบากว่าเดิมเยอะมากนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีตัว liner นะครับ ตีแบรนด์ฟอร์ดโดยตรงนะครับนี่ แล้วก็จะมีหูผูกสัมภาระแบบนี้ liner จะมีหูผูกสัมภาระเป็นพลาสติกนะครับของเรานะฮะมันจะเป็นพลาสติก ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อนะครับนี่ ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดปทุมนะครับ ลูกค้า อยากดูคลิปเพิ่มเติมนะครับ search YouTube นะครับภาษาไทยเลยปอนฟอร์ดปทุมนะครับหรือ add ไลน์ที่เบอร์ติดต่อ 0863440739 ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมของภายนอก แล้วก็ผมลืมบอกติ๊กเกอร์อันนี้ติ๊กเกอร์เราแต่งเพิ่มนะรุ่นนี้เป็นขับ2นะครับแต่ว่าติ๊กเกอร์เป็น 4x4 แล้วก็จะมีชายประตูนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าไม่ชอบลายติ๊กเกอร์เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเรียบๆภายในนะครับคันนี้ก็มีอัปเกรดบ้างนะครับ เบาะของเดิมนะครับจะเป็นเบาะผ้าคันนี้อัปเกรดใหม่เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเย็บตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้เลยเบาะหนังมีเลือกหลายลายนะครับลูกค้าเลือกได้นะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้องบันทึกหน้านะครับนี่ กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับอันนี้เราแถมให้ลูกค้าไปนะครับ แล้วก็หน้าจอเครื่องเล่นนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอ8นิ้วเดิมๆโรงงานนะครับมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ นี่แล้วก็พวงมาลัยของรถยนต์ฟอร์ดจะเป็นไฟฟ้านะครับ จะไม่เหมือนกับ power นะตัวนี้เวลาเราใช้ความเร็วสูงพวงมาลัยจะหนักนะครับ ถ้าเราใช้ความเร็วต่ำพวงมาลัยจะเบามากนะครับ นี่แล้วก็แผงควบคุมแอร์นะครับแล้วก็คอนโซล นี่ตัวแป้นเกียร์จะบอกตำแหน่งชัดเจนนะครับ รับบลูทูธได้นะครับที่พวงมาลัยนี่ เล่นได้ทั้งหมดแล้วก็ตัวปรับกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับยกเว้นไม่ได้พับไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ สำหรับไฟตัดหมอกที่เราแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ นี่แบบนี้เลยแล้วก็ชุดไฟหน้าจะอยู่ด้านนี้นะครับ รุ่น XL Plus Sport จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับนี่ กุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ1ดอก รีโมท1ดอกธรรมดา1ดอกนะครับแล้วก็คันนี้มี scuff plate ชายประตูนะครับคันนี้แถมให้ลูกค้า นี่ scuff plate นะครับ อันนี้คือเวลาลูกค้าขึ้นเนี่ยจะต้องเตะชายประตูแน่นอนอันนี้เราก็แถมให้ลูกค้านะครับ ก็หากลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับทักได้ที่เบอร์ 0863440739 นะครับผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับเพียงลูกค้าโอนเงินจองนะครับเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับปลอดภัย 100% นะครับแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ที่โชว์รูมนะครับผมมีไฟแนนซ์พื้นที่ที่ลูกค้าอยู่นะครับเป็นคนวิ่งเซ็นให้ไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็ผมแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วยช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมมีฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับ1ครั้งแล้วก็ผมขับรถไปส่งให้ลูกค้าผมก็ฉีดให้อีก1รอบนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับเซลล์ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับป้องกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็หากลูกค้าสนใจทักได้ที่เบอร์ 0863440739 นะครับผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ